อย่างนี้เราสู้จีบผู้หญิงเนี้ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ชุดเราคุยกับใครเงี้ยเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแล้วค่อยเพิ่มหรือลดว่าไปแต่นี่เป็นผมถ้าผมไปคุยกับใครเนี่ยมันเริ่มจากลบแล้ว
ไปจะถึงหนึ่ง
ลบ5 ลบ10 แล้วเพราะว่าโอ้โหพี่ป้องเจ้าชู้แน่เลยหรือแบบแต่จริงผมเลยวัยเจ้าชู้ผมเลยวัยอะไรกันมานานแล้ว
เขาบอกว่าติดลบ
มีเพิ่งเจอเนี่ย
ก็เราก็ถ่ายมีถ่ายอยู่เรื่อยๆบ้างนะครับแต่ก็วงการเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดช่วงอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนผ่านใช่ไหมฮะ ก็ ว่าไปครับก็จริงก็มีถ่ายอยู่ ในปีนี้
กี่เรื่องคะ
ก็มีอันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีซีรีส์ของ พี่เจี๊ยบมั้ง เดี๋ยวนี้เขาถ่ายแล้วเขาบอกต้องปิดเป็นความลับ
เออใช่
ห้ามบอกอะไรเราก็เลยไม่รู้บอกได้มากแค่ไหนก็ยังมีแล้วก็มีรายการของเศรษฐีป้ายแดงของไทยรัฐนะครับก็ ยังมีเรื่อยๆไม่เหงา
แต่พี่ป้องรู้สึกอย่างว่าชื่อเราก็ไม่จมไม่หายไม่ตายคนก็คิดถึงตลอด
มันก็เป็นช่วงๆนะครับผมว่างานมันก็เหมือนทุกวงการอ่ะเวลาเจอการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมันมีช่วงทั้งช่วงดีช่วงไม่ดีช่วงแย่ช่วงดีมันก็มองให้เป็นธรรมชาติไปครับว่าไม่เหมือนที่เป้อนักเคยพูดไง ป้ายชื่อ ป้ายโฆษณาที่ตามถนนเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ได้ตลอดหรอกมันก็ต้องไปสักวันหนึ่ง มองเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่อยากชื่อพี่ป้องก็จะมาพร้อมบทที่ทุกคนรู้สึกว่าเนี่ยต้องป้องณวัฒน์เท่านั้นรู้สึกยังไง
ก็ยังดีใจที่มีคนคิดถึงอยู่ครับแต่ก็บางทีก็รู้สึกว่าบทมันก็ เหมือนเดิมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ต้องลองคิดดูอยู่เหมือนกัน
แต่พี่ป้องดีใจไหมแม้มันจะเป็นบทเดิมแต่หลายคนรู้สึกไว้ใจว่าถ้าป้องณวัฒน์เล่น
เอาอยู่แน่นอน
มันแน่นอน
ดีใจก็ได้คือมันก็ดีใจอยู่แล้วครับแต่ก็รู้สึกว่าบทมันก็เป็นแนวเจ้าชู้เมียเยอะอะไรเงี้ยครับ จนคนก็เชื่อไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
กับช่องเรามีอีกไหมครับพี่ช่องวัน
ก็มีถามแกถามมาเลยว่าแล้วโปรย
ปีหน้าเราจะมีเมีย ไม่ค่ะปีหน้ากับสิ่งที่เขาวางตัวมาแล้วว่าพี่ป้องเพราะว่าพี่ป้องก็เป็นหนึ่งในที่คนนึกถึงเลยว่าจะต้องป้องณวัฒน์เท่านั้น
แคนดิเด ตเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรี
ท่านผอคนใหม่
ครับ
ผอเจนพบ
ก็คุยกันอยู่กับผู้กำกับพี่กูนะฮะแล้วก็ทีมช่องอะไรเงี้ยแต่ยังเอาตรงด้วยความสัตย์จริงยังไม่ได้รับปากว่าเล่นแต่มีคุยกันว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดปลีกย่อยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวนัดกับคุยกับพี่เขาอีกทีวัน
ค่ะ
ที่24วันนี้เท่าไหร่ อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าแล้วบอกละเอียดมากเพิ่มก็คือมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่เราต้องคุยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นจริงๆละครในตำนานอย่างเงี้ยมันก็
พุธหน้า
โอเคเป็นเกียรติที่เราได้เล่นแต่ว่า มันอ่ะสไปเดอร์แมนบอกไงว่าอะไรวะความรับผิดชอบพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่คือเล่นไปแล้วอ่ะดีก็เสมอตัวไม่ดีเขาก็ด่าอีกอะไรเงี้ยแล้วด้วยบริบทของสังคมยุคนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะพระเอกปั้มนางเอกมันปกติเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แล้วคือมันต้องมีอะไรหลายๆละเอียดหลายๆอย่างที่ต้องคุยต้องพิจารณากันครับ
แล้วเล่นไหม
ยังไม่ได้สรุปเลยเดี๋ยวคุยกับพี่กูที่หน้าแต่คือเราไม่ได้ห่วงเรื่องทีมงานเรื่องพี่กูว่าผู้กำกับเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วมีแผนเขาอยู่แล้วในใจนะครับเราแค่มองในมุมตัวเองแล้วกันว่าแบบบทแบบนี้
เอาเหรอ ค่ะ
คล้ายๆเดิมไหมมีอะไรที่เล่นในมุมที่ต่างไปได้ไหม
คุย
อะไรอย่างเงี้ย
คุยถึงบทไหนคะผอหรือเปล่า
มันก็อยู่แล้วแหละ ครับผม
แต่ว่าพี่ป้องก็กังวลกับคนที่บอกอีกฝ่ายว่าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยใช่ไหม
feedback
กับ production ทีมงานกับคนทำงานผมไม่ได้กังวลกังวลตัวเองมากกว่าคือไม่ได้กังวลหรอกจะรับงานอะไรมันก็ต้องคิดก่อน
อ่ะ
ว่ามันเหมาะกับเราไหมมันดีไหมมันจะให้อะไรกับเราบ้างให้อะไรคนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติเล่นสมมติอาจจะมีกระแสก็ได้ว่า อีกแล้วต้องเล่นเป็นบทเดียวเหรอ ทำไมเล่นแต่บทซ้ำๆไม่เปลี่ยนมันก็อาจจะมีแบบนั้นได้หรือบางคนอาจจะเอ้ยดีจังเลยอยากเห็นอีกมันก็มีหลายมุมครับเราก็มา คิดพิจารณาหน่อยว่าเราก็โตแล้วเราก็ไม่ได้แบบเล่นได้ทุกอย่างแล้วเหมือนเมื่อก่อน
แต่ย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้หลายคนก็โหวตพอพูดถึงว่าปุ๊บต้องเป็นป้องณวัฒน์แน่ถ้าช่องวันทำพี่ป้องรู้สึกยังไงว่าเขามอบหมายตำแหน่งนี้ให้เราโดยที่พี่ตู่อาจจะยังไม่นี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะที่คนนึกถึงนะครับแต่ว่าที่เราเล่นมาผลงานเราที่ผ่านมามันก็คงพอให้คนจดจำได้อยู่นะฮะก็ ใช่ ไม่รู้พูดอะไรดีครับ
เราติดไหมภาพผอมันยังเจ้าชู้เจ้าชู้
จริงๆไม่ติดเลยเพราะว่าเราก็เล่นมาหนักหน่วงกว่านั้นตั้งเยอะ
เออ
ก็เจอมาแล้วเล่นมาหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วใช่ไหมคือเล่นมาเยอะอยู่แล้วครับที่ติดแค่ที่บอกว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าซ้ำเดิมหรือเปล่าแล้วก็
อ่า
ของเก่ามันทำมานานหรือยังคนจะเบื่อไหมอะไรคือพวกนี้มากกว่าไอ้เรื่องเจ้าชู้เรื่องร้ายไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
เออ มันอยู่ใน
อยู่ที่บท มันอยู่ที่บทเหมือนกันมันไม่ใช่ตัวเรานี่เราไม่เล่นเป็นตัวเองมันก็ไม่ได้เล่นเป็นนักแสดงก็เล่นได้หมดอยู่แล้วครับ
อย่างเมื่อกี้พี่ป้องบอกว่าหลายคนก็เชื่อไปแล้วว่าเราทำบทนี้ได้ดีคนข้างนอกเขาเข้าใจอย่างนั้นไหมว่าอุ้ยเหมือนในละครไหม
สื่อมีผลกับผู้คนมากนะบางทีครับ
อ๋อ
ใช่ไหมพวกแก
แรงมาก
จริงๆบางทีเราดูแล้วอินแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ก็ด้วยความดูละครก็เชื่อไปแล้วว่านี่ต้องเป็นแบบในนั้นแน่เลยเพราะว่า
เออ
สื่อมันมีผลกับผู้คนจริงๆนะครับก็มีบ้างแต่ว่าคนสมัยนี้ เขาก็เข้าใจอะไรมากขึ้นรู้ว่าบางทีมันก็เป็นการแสดงบางทีมันก็เป็นละครมันไม่ได้เหมือนจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่ถามว่ามีผลต่อชีวิตเราไหมเวลาเรา
ไปจีบผู้หญิงอะไรเงี้ยเหรอ
นั่นแหละ
ก็นี่ไงก็นี่ไง
เขามีไหมเขามาทัก
ก็อย่างที่บอก
มีคนเดินมาบอกเหรอแม้ตัวจริงไม่เห็นดูจะชูเลยอย่างเงี้ย
ยังไงบ้าง ไม่มี
ถามให้มันแบบจริงจังอย่าขำสิ
อย่าคิด มันมีไหมมันมีไหมมันมีไหม
ชี้นำ อย่างนี้เราสู้จีบผู้หญิงเงี้ยถ้าเป็นคนไทยเงี้ย ชุดพอเราคุยกับใครเงี้ยเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแล้วค่อยเพิ่มหรือลดว่าไปแต่นี่เป็นผมถ้าผมไปคุยกับใครเนี่ยมันเริ่มจากลบแล้ว
อ่ะ
กว่าจะถึงหนึ่ง
ลบ5 ลบ10 แล้วเพราะว่าโอ้โหพี่ป้องเจ้าชู้แน่เลยหรือแบบแต่จริงผมเลยวัยเจ้าชู้ผมเลยวัยอะไรกันมานานแล้ว
เขามองเราติดลบ เออ
แล้วคนก็เชื่อว่าเป็นงานแล้วครับว่าแบบ เราไม่ใช่ เพิ่งเล่นจนคนติดภาพเราก็เล่นมาเยอะเล่นมาหลายแบบหลายบทบาทแล้วอะไรเงี้ยคนก็รู้ว่ามันคือการแสดง ไม่ได้ห่วงที่เล่นไม่เล่นเนี่ยไม่ได้ห่วงว่าติดภาพอะไรคือเล่นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องรายละเอียดเนื้อหาความสนุกเราเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
มองในเนื้องานมากกว่ากลัวคนจะรู้สึกแบบว่า จะเปรียบเทียบหรือว่าจะไปแบบ
ใช่คนถ้าเกิดกลัวว่าติดภาพนั้นก็คงไม่ได้เล่นมาตั้งแต่อะไรเมียมา18ขุนแผน
ติดภาพ
ก็เยอะแยะหมดอะใช่ไหมฮะ
ก็คือรีเมคมาบ่อยเหมือนกัน
ครับ แต่เดี๋ยวนี้เขารีเมคใหม่เขาก็ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ copy paste ละเขาก็มีการมาตีความใหม่อะไรใหม่มันก็
อ่า
ยุคนี้ฮะคนดูว่าเก่งและฉลาดแล้วแบบมาปลอมๆมาเขารู้หมดโดนด่าได้เลยดราม่าบังเกิดแน่นอน
อ่า อ่า ก็คือแฮชแท็กอะไรใหม่ๆแน่นอน
ครับถามพี่กูอันนี้โยนให้พี่กูไป
อ่ะรอ confirm นะคะ
ปีหน้าเราจะได้รู้ผลใช่ไหม
ครับมันก็ไม่ได้รอใครแบบฟังแล้วเหมือนแบบโอ้โหเล่นตัวไม่ใช่นะคือเราจะเล่นรับงานอะไรก็ต้องคุยก่อนเป็นเรื่องปกติ
เออ
แชร์กันแชร์กัน
แชร์กัน
แล้วทีพี่กูอยู่ญี่ปุ่นไงแล้วนางเพิ่งกลับมาก็อาจจะคุยกันหน่อยแค่นั้นเองครับไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องคุย8
อ๋อ
รอบไปจะรับไม่ใช่อย่างนั้นผมง่ายๆอยู่แล้วครับไม่ได้อะไรขนาดนั้น
อุ๊ยตื่นเต้นจัง
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เวอร์อีกแล้วโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ตามดูแลกันแน่
ถ่ายรูปก่อน